ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ฐานกิ่วฮุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดฮอแคมป์กางเต็นท์ อาบน้ำนะครับฟูชิสวยไหมลูก นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นดอยผ้าห่มปกนะครับ ข้างหลังของผมตรงนี้ ทุกคน ตอนนี้ผมมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่อายนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากห่างหายไปหลายสัปดาห์นะครับ ด้วยภารกิจหนาแน่นมากทั้งงานราษฎร์งานหลวง ส่วนมากเป็นงานหลวง ช่วงนี้เป็น high season นะครับ หน้าที่การงานผมนี่ถ้า high season แทบจะไม่ได้ไปไหนเลย ออกมาจากบ้าน 14:30 น.นะครับ โดยประมาณ ผมวางแผนไว้ว่าผมจะไป ที่ฐาน ปฏิบัติการกิ่วฮุงนะครับ ซึ่งผมเคยไปกางเต็นท์ ตรงจุดนี้มาเมื่อโอ้โหนานนานนานมากเหมือนกัน น่าจะสัก6 ปีได้ 6 ปีที่ผ่านมาได้สำหรับเส้นทางที่ผมใช้นี้ก็ออกมาจากบ้านผมนะครับอำเภอแม่สาย เข้าสู่อำเภอแม่จันจากแม่จันนะครับ เส้นทางลัดเลาะมาเป็นภูเขา นิดหน่อยสำหรับผมผมว่าไม่ชันนะ ถ้าคน ที่อื่นอาจจะว่าชัน อันนี้อยู่ที่ประสบการณ์ของผู้ขับขี่ แต่ด้วยถ้าเอาหัวจรวดเก่าๆมาเนี่ย มันก็ ถือว่าชันสำหรับมันนะ ก็ต้องค่อยไต่ๆมา ตอนนี้เราถึงที่ท่าตอนแล้วนะครับ เวลาเท่าไหร่ 16:10 น.ข้างหน้าเรานี้คือสะพาน ข้ามแม่น้ำกกนะครับ นี่ ซ้ายมือก็จะไปออกที่เชียงรายนู่น แต่ที่แน่ๆต้องหากดเงินก่อน ไม่มีตังค์ติดตัวเลย เดี๋ยวจะแวะกดเงินนะครับ แล้วจะเข้าไปในเซเว่นสักนิดหนึ่ง หาตุนอาหาร ไม่มีตังค์ติดตัวกันเลยสักบาทเลย เอามาเร็วฟูชิแม่ปาล์ม ได้เป็นเกาเหลานะครับข้าวเปล่าวันนี้น่าจะไม่ทำอะไร เข้าไปในเซเว่นเมื่อกี้ก็ได้ขนมปังนม ไส้กรอกอะไรประมาณนี้แหละเอาไว้ทำอาหารพรุ่งนี้เช้าก็บางส่วนก็ พกมาด้วยอยู่แล้วก็ไปซื้อไข่ไก่ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเมื่อกี้ไม่ได้ไข่ไก่อีก5 ใบ นะครับ เพื่อจะไว้ทำอาหารเช้าพรุ่งนี้ส่วนของฟูชิก็แม่ปาล์มเตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวตามกันไปนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 32 นาทีนะครับ 16 นาฬิกา 32 นาที ซึ่งตะวันก็เริ่มจะบ่ายคล้อยแล้วเนื่องจากตอนนี้ก็ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ ส่วนข้างหน้านี่เป็น วัดท่าตอนนะครับ หรือพระอารามหลวง จะขึ้นไปข้างหน้าผมตรงนี้ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ตามเส้นทางแม่จันเชียงใหม่นี่สองข้างทางก็มีเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไร่องุ่นเป็นสวนส้ม ซึ่งแม่อายนี่มีชื่อขึ้นชื่อทางด้านสวนส้ม มีทางแยกไปดอยกาดผีไปดอยวาวีทะลุไปอีกฟากหนึ่งของเชียงรายสำหรับตรงไปเส้นนี้นะครับ สามารถไปถึงเชียงใหม่นะครับ ก็ผ่านอำเภอชัยปราการ ผ่านอำเภอฝางอำเภอเชียงดาวอำเภอแม่แตงแม่ริม แล้วก็ถึงเชียงใหม่ เส้นทางหลากหลายนะครับ ตรงนี้สถานที่ท่องเที่ยวถือว่าเยอะมากเลยในเส้นทางนี้เดี๋ยวตามผมไปนะครับ ตอนนี้เย็นย่ำแล้ว นี่ เลยตัวท่าตอนมานิดนึงนะครับ แล้วก็เลยจุดขึ้นตรง อะไรนะกิ่วฮุงไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ตลาดกาดลุงมน เฮ้ยกาดลุงมูลสิ ห้วยมาเฟือง เดี๋ยวให้แม่ปาไปหากับข้าว ไม่รู้จะมีอะไรเปล่า เดี๋ยวตามกันมานะครับ ตัวท่าตอนนะเหรอข้าวเหนียวปิ้ง นี่แล้วแม่ไก่ทอดไก่หยัง นี่อย่างก็ ไปแวะตลาดมาไม่ได้อะไรเลยส่วนมากมันไม่มีกับข้าวสำเร็จนะครับ เป็นแต่พวกอาหารที่ต้องนำไปปรุงที่บ้าน ตอนนี้ก็เลยออกจากตลาดมาแล้ว ย้อนกลับมาทาง ท่าตอน เดี๋ยวก่อนผมหาทางขึ้นก่อน ไม่ได้เปิดแมปด้วย โอเคครับ ขึ้นตรงนี้แหละแผนที่อยู่ข้างหน้าบอกว่าระยะทางอีก8 กิโลเมตร นี่จำไว้นะครับ ขึ้นตรงนี้ข้างโรงแรมถุงทองเนาะ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตอนนี่เข้าตรงนี้แหละ อีก8 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวตามกันไป ทางเป็นภูเขาเลยเนี่ย สำหรับทางไปถนนก็ตามที่ท่านเห็นนี่แหละ เสียหายบ้างดีบ้าง แต่เป็นทางชันนะครับ ชันตลอด เนินชันพอสมควรนะครับ ถือว่าชันเลย ตอนนี้ดันเนินขึ้นเกียร์หนึ่งนะครับ ต้องรอดูระบบต่างๆด้วยว่ามีปัญหาอะไรไหม ผมพยายามเลี้ยงรอบไว้ที่ไม่เกิน 2,000 นะครับ ตอนนี้ใช้เกียร์หนึ่ง ดูกระจกหลังนะครับ ความชันถือว่าชันมากตรงเนี้ย ตอนนี้เลี้ยงเกียร์หนึ่งไว้ ดันเนินมาช้าๆ ใช้ความเร็วประมาณ 10 นะครับ 12 ไม่ถึง 15 ชันมากๆ โอ้โห ดันเกียร์หนึ่งมา ยังไม่หมดนะครับ ดันเกียร์หนึ่งยาวเลยเกียร์สองมาไม่ไหว ผู้ขับขี่ผมก็ว่าต้องมีความชำนาญอยู่นะ หรือว่าเป็นคนที่ขึ้นเขาเก่งนิดนึง ไม่งั้นลำบาก ลำบากแน่นอน ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นะ โอ้ ดันเนินผ่านไปละ ตอนนี้มาเกียร์สองแล้วครับ 2 3 ละ โอ้โห เนินถือว่าชันมาก ข้างหน้าผมนี่ตรงขวามือเป็นฐานกิ่วฮุงนะครับ เราจะพักแรมกันข้างหน้านี่นะครับ เห็นไหม เห็นลานกว้างๆไหม นี่นะครับ ดอยสุเทพ 194 ตรงนี้แหละแม่ที่เราจะอยู่ นี่ เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างในโน่น ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ฐานกิ่วฮุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดฮอ สักครู่ก่อนที่จะมาจอดเนี่ยได้ขึ้นไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่ทหาร น่าจะเป็นทหารพรานนะครับ ที่กองรักษาการ เขาก็บอกเชิญชวนให้ไปนอนข้างบนไปกางเต็นท์ข้างบนก็ได้นะครับอัธยาศัยดี ผมก็เลยบอกว่าผมเคยมากางเต็นท์ที่นี่เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วคนเดียว ผมเลยจะขอจอดรถอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ตามมารยาทไปมาลาไหว้นะครับ ต้องบอกเจ้าของที่ที่เขาดูแลที่ตรงนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน ตอนนี้ก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลา 17:12 น.ปาล์มกับภูชินี่ก็อยู่ตรงนี้เลย รอจะทานข้าวเย็นแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะได้ตั้งแคมป์อาบน้ำนะครับภูชิสวยไหมลูก นี่ ตรงนี้น่าจะเป็นดอยผ้าห่มปกนะครับ ข้างหลังของผมตรงนี้ ส่วนข้างล่างนี่เมื่อก่อนมันไม่มีต้นไม้นะตอนผมมา มันจะเป็นน่าจะเป็นอำเภอแม่อาย กลางคืนนี่สวยนะครับ แต่ตอนนี้ปรากฏว่าต้นไม้บังไปหมดแล้ว เดี๋ยวตอนค่ำๆกลางคืนเดี๋ยวเราจะเดินเล่นกันนะครับพระอาทิตย์ก็กำลังจะคล้อยลงจากดอยผ้าห่มปกอ่ะผมเดานะ ยังไม่ได้เปิดแผนที่ไม่ได้เปิดอะไร ข้างหน้านี่คือดอยผ้าห่มปกแน่นอนฟันธง เอาดูก่อนวันนี้ใส่เสื้อทีมนะ แม่ปาล์มบังคับนี่ไหนผู้ชี้หาย ภูชิ ภูชิ ภูชิไม่มีเสื้อทีมเลย อาจจะ นี่ ตั้งแคมป์ก่อนนะครับ ตั้งแคมป์ เตรียมทำกับข้าวให้คุณภูชิ ที่จริงถ้าสองคนกับแม่ปามนี่บ่ลำบากนะ มันลำบากตรงภูชินี่แหละ ชิอย่ายุ่งเลย เดี๋ยวต้องทำให้ชิก่อน นี่แกงอ่อมห่อมาแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่แกงอ่อม น้ำพริกอ่อง นี่ ย่าทำแพ็คแข็งไว้ให้ ห่อมา นี่ เอาเละไหมแม่ ชิว่าอย่างก็
ตลกอะ ภูชิมาตังนี้ ผ่อแม่นี่ ภูชิ
เอาแม่มันขึ้นไปเลย กว่าจะได้ทำภารกิจนะครับ ต้องรอภูชิหลับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ 20 นาฬิกา 48 นาที ได้เกาเหลามาจากท่าตอนนะครับ ไม่ต้องทำ เพราะว่าครอบครัวเรานี่ ถ้าทำแล้วก็ไม่เสร็จอะ มันติดเจ้าตัวเล็ก ตราบใดภูชิไม่นอนก็ไม่ได้ทำอะไรกัน นี่เดี๋ยวเราหม้อไฟตรงนี้เลย เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ เดี๋ยวจัดสำรับข้าวก่อน ยังไม่มีเวลาทำอะไรเลย เดี๋ยวนะครับ ผมขอเตรียมกับข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ พบกับผม ป๋าต่ายรถบ้าน อาจจะมาสวัสดีท่านดึกไปหน่อยนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้ว หลังจากที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ ผมห่างหายไปนานเลย น่าจะเกือบเดือนหนึ่งด้วยภารกิจของผมนะครับ ช่วงนี้ภารกิจเยอะมาก ทั้งงานหลวงงานลาดงาน ทุกอย่างแล้วโดยงานของผมเนี่ย บางคนอาจจะรู้ว่าผมทำงานอะไร บางคนอาจจะไม่รู้แต่คืองานของผมก็เกี่ยวกับงานบริการนะครับ ดูแลอะไรทั่วไป อาจจะเป็นยามก็ได้ ช่วงนี้มันเป็น high season นะครับ แถวบ้านผมนี่คือพอ high season แล้ว คนมาเที่ยวเยอะ มันก็เลยไม่รู้จะปลีกตัวออกไปไหนอะไรยังไง ตั้งแต่ทริปสุดท้ายนะครับ ที่ผมไปดอยช้างก่อนหนาว แต่ตอนนั้นอากาศดอยช้างก็หนาวนะครับ วันนี้วันที่ 29 ตุลาคมนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฐานปฏิบัติการกิ่วฮุงนะครับ จอดรถไว้ตรงลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งผมเคยมานอนอยู่ที่นี่เมื่อประมาณ 6 หรือ 7 ปีที่แล้วนะครับ จุด ตรงที่ผมอยู่นะครับ ตรงขวามือน่าจะเป็นฐานทหารนะครับ น่าเป็นฐานทหารพราน ผมได้ตอนที่ผมมาถึงก็ได้ขออนุญาต เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าผมขอมาจอดรถนอนตรงนี้นะครับยังไงเราก็ต้องบอกเจ้าบ้านนะครับเขาก็บอกให้ผมขึ้นไปจอดรถข้างบนไปอะไรไงผมเลยบอกว่าผมอยาก จะมาใช้ชีวิตข้างล่างนี้กับปาล์มกับภูชินะครับสำหรับตรงนี้ ก็มีห้องน้ำนะครับ อยู่ตรงขวามือผมยังไม่ได้ถ่ายไปให้ดูเลย เพราะว่าผมออกจากบ้านมาถึงตรงนี้ก็ เย็นย่ำทุกทีเวลาผมเดินทางนะ ผมกะเวลามาให้มันถึงค่ำๆพอดี ก็เลยไม่ได้เก็บวิวเก็บอะไรพอมาถึงก็ทำกับข้าวให้ภูชิอย่างฉุกละหุกนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็3 ทุ่มปาล์มก็หิวข้าวจนกว่าจะอาบน้ำให้ภูชินะฮะแล้วก็ถึงจะได้มานั่งทานข้าวออกมาคุยกัน เปิดไฟสว่างมากไม่ได้ พอบันทึกเสร็จแล้วภาพมันย้อนแสงนะครับ ก็ได้ เกาเหลานะครับ จากท่าตอน ขึ้นมาแล้วก็ปาล์มซื้ออะไรนะไก่อย่างเนาะ
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผาไว้ ถึงว่าตอนกินตอนกลางวันแม่งไงมันไก่มันยังมาเหลือน้อยแต่มันแบ่งไว้นี่ ก็หิวเหมือนกันนะครับซัดขนมปังมา 2-3 แผ่นนะกว่าจะรอภูชินอน สำหรับฐาน ปฏิบัติการนะครับกิ่วฮุงนะถ้าห่างจากบ้านผมที่อำเภอแม่สาย น่าจะสักนี่แวะไปดูมาแล้ว ไมล์รถที่ตั้งไว้ออกจากหน้าบ้านมาจนถึงตรงนี้นะครับเป็นระยะทาง ตีไป100กิโลโดยประมาณนะครับจากบ้านผมมา ข้างหลังผมจะเป็นอำเภอแม่อายแล้วก็เห็นเส้นทางไปอำเภอฝางนะครับอย่างสวยงามเลยคืนนี้เป็นคืนเดือนมืดมืดสนิทเลยนะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะมาบันทึกวิดีโอตรงนี้เมื่อกี้ก็ได้ไล่เก็บภาพนะ บันทึก อะไรนะบันทึกภาพเก็บภาพดาวเก็บภาพ ข้างล่างไว้นิดนึงละ เดี๋ยวจะขึ้นให้ชม วันนี้ก็มากัน3คน ไปชวนขาประจำมากับไอ้ กุ้งนะครับ อนุรักษ์กับต้อย พอดีแม่เขาไม่สบายก็เลย ย่าไม่สบายก็ไม่ได้มา เมื่อกี้ก็โทรเซฮัลโหลไปทักทายกันอยู่สัตว์ใช้ห้องน้ำตั้งเต็นท์เองนะครับเหมือนเดิม มีสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ มีน้ำวันนี้เอาน้ำมาทั้งหมด40 ลิตร ใช้ไปตอนนี้ก็น่าจะหมดไป20 ลิตรละเหลือๆครับอาบน้ำนิดๆหน่อยๆล้างหน้าแปรงฟันวันละ40 ลิตรไม่ถึงด้วยซ้ำผมตีไป30 ลิตร ถ้าใช้เต็มที่นะเพราะว่าของผมมันมีภูชิเนาะต้องได้ล้างจานล้างขวดนม แล้วก็อาบน้ำให้ลูกด้วย ก็น้ำดื่มก็นำมา แค่5 ลิตรเหลือเฟือครับมา วันเดียว อีกอย่างหนึ่ง การมาตั้งแคมป์อย่างเงี้ยอย่าให้เศษอาหารตกนะถ้าเศษอาหารตกมดมาหาท่านแน่นอน ผมพยายามจะให้ไม่ตกแล้วก็ ถุงภาชนะถุงดำหรือถุงขยะเนี่ยต้องแยกไว้ต่างหากถ้าแขวนไว้ลอยไว้ได้ก็ยิ่งดี เพราะว่าถ้าเรามาวางกับพื้นนะ พรุ่งนี้เช้ามดมาเต็มเลยแล้วคุณจะเก็บขยะ ของเราเนี่ยลงไปใส่รถไม่ได้แน่นอนเพราะมันมีแต่มด นอกถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องพก DDT มาด้วย พ่นเสร็จปุ๊บเรามัดถุงเอาไปทิ้งขยะข้างล่างนะครับท่องเที่ยวแบบเรานี่ก็ ต้องรักษาความสะอาดและ อะไรนะรักษาความสะอาดให้สถานที่ของเขานะครับเอามาแค่ไหนเอากลับไปแค่นั้นหรือว่าเจอเศษขยะก็เก็บลงไปให้เขาด้วยนะครับ ในส่วนของอากาศ ค่ำคืนนี้ก็อุณหภูมิผมตีให้ประมาณไม่หนาวนะ ผมตีให้ไปประมาณ25องศา25 24 25องศาได้ในเวลาตอนนี้นะครับ 3 ทุ่มกว่า ถือว่าเย็นสบายสบายแต่ผมยังไม่ได้อาบน้ำนะอาบน้ำเดี๋ยวต้มน้ำอาบอีกทีหนึ่ง การเดินทางแบบนี้ มันก็มีความสุขของมันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราได้พาครอบครัวของเรามา อยู่ใน ยังไงเหมือนเรายกห้องนอนเรามาไว้ตรงนี้ วิวเราวันนี้อยู่ที่ ฐานกิ่วฮุงดอยกิ่วฮุง ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้คือไม่ได้เก็บ ฟุตเทจอะไรเลยเก็บเล็กๆน้อยๆแถว ตรงที่จุดนอนแค่ตรงนี้เองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราพบกันนะครับเดี๋ยวเราคุยกันพรุ่งนี้เช้า โอเคนะครับคืนนี้ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เมื่อคืนนี้โอ้โห หลับไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ ผมนอนเหมือนไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ เมื่อคืนนอนไปประมาณ 4-5 ทุ่ม มันยังไงอะ เหมือนมันมีงานที่ค้างคาใจอยู่ไม่ได้ทำเมื่อวานนะ ตอนออกมาที่ทำงานโทรมาตามก็เลยคิดเรื่องงานเรื่องอะไร เพราะว่าจะกลับไปมันก็กลับไปไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้ตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตื่นเช้ามาเก็บภาพเก็บอะไรไป ภาพพระอาทิตย์ข้างหลังผมนี่เป็นทะเลหมอกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงโดยประมาณ 7 โมง 7 นาที ผมก็เตรียมอาหารเช้าไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่มีอะไรมีขนมปัง มีไส้กรอกนะครับ แล้วผมก็ว่าจะทอดไข่ดาวกับปาล์มคนละ2ใบมีขนมปังแล้วเดี๋ยวทำกับข้าวให้ผู้ชินะครับสำหรับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็อากาศตอนสำหรับอากาศตอนใกล้รุ่งก็ถือว่าอากาศเย็นนะครับ แต่ไม่ถึงขั้นกับหนาวเท่าไหร่ ถือว่าเย็นๆนะ ผมก็ตีให้ประมาณไปสัก 18 19 20 องศา น่าจะประมาณนี้ อากาศกำลังสบายๆ ผมตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 5 เดินมาดูรอบบริเวณแถวนี้ แล้วก็พอดีพระอาทิตย์ขึ้นมาเมื่อประมาณ 6 โมงกว่าๆ ก็เลยเก็บภาพมาฝากทุกคนนะครับ วิวก็สวยนะ ทะเลหมอกเสียอย่างเดียว มันติดตรงต้นไม้ข้างหลังนี่มองไม่เห็นอะไร น่าจะเหมือนที่พี่ทหารเขาบอกเมื่อวานนะ ถ้าขึ้นไปอยู่ตรงที่ฐานกิ่วฮุงจะเห็นข้างล่างชัดเจนกว่านี้ เพราะว่ามันสูงขึ้นไปอีก โอ้เยอะอยู่เลย สูงขึ้นไปน่าจะ 70-80 เมตรได้ น่าจะสูงกว่าบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์สำหรับลานจอดเฮลิคอปเตอร์ก็ตามที่ผมเก็บภาพ footage ให้ แต่ผมยังไม่ได้ไปเก็บภาพตรงห้องน้ำไปฝากทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสำหรับเมื่อกี้ปาล์มบอกว่าห้องน้ำน้ำไม่ไหลนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดู ตอนนี้ผมก็ต้มน้ำเดี๋ยวจะชงชา ซื้อชามาไว้ชงชาสำเร็จรูปนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรุงอาหารก่อน ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวผมจะชงชาแล้วเดี๋ยวทำกับข้าว สำหรับเช้าวันนี้ก็ฉุกละหุกพอสมควรนะครับ ได้ไข่ดาวแล้วก็มีไส้กรอกนะครับมี ผมทำไข่ดาวทำไส้กรอกยังไม่ได้ทำให้ภูชินะ นี่ บรรยากาศสวยๆข้างหลังเป็นตอนนี้แดดออกแล้วถ้าไม่ได้ไอ้ ร่มจากไอ้รถตู้นี่ร้อนแน่นอน มีไส้กรอกนะครับมีไข่ดาวคนละ2ใบ ชาคนแก้วและคัสตาร์ด แม่ปาม สวยขนมปังไปแล้ว สำหรับภูชีทีหลัง เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ก่อนเพราะภูชีทานสาย ตอนนี้เป็นเวลา 7:39 น.แล้ว ก็เป็นมื้อเช้าแบบง่ายๆนะครับ จะออกจะยุ่งยากนิดๆไข่มันติดกระทะเพราะว่าผมไม่ได้เอา กระทะทอดไข่อีกใบมา มีแต่กระทะย่างเนื้อ เลย วุ่นวายพอสมควรเกี่ยวกับการทอดไข่ แล้วก็น้ำมันมันติดจานผมว่าจะไปเทน้ำมันออกปรากฏว่าไข่ตกไปอีกใบหนึ่งโอเคไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาใหญ่ และตอนนี้ผมอยู่ที่ หลักกิโลนะครับ กิโลเมตรที่0กิ่วฮุงนะครับผม นี่ ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นฐานกิ่วฮุงนะครับ ของทหารพราน บรรยากาศกำลังดีนะครับเช้านี้ตอนนี้เป็นเวลา 7:37 น.เอาข้าวมาส่งให้ภูชิกับแม่ปามป้อนนี่เดี๋ยวผมพาไปชม บรรยากาศ ข้างหลังผมนี่เป็นฐานกิ่วฮุงนะครับ ทะเลหมอกก็ยังไม่หมดนะครับข้างหน้านี่เดี๋ยวพาไปดูมันติดสายไฟกับติดต้นไม้ นี่เห็นอยู่นะครับทะเลหมอก อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่เส้นทางข้างหน้านี่ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปไหนนะผมไม่ได้เปิดแผนที่ดู แต่น่าจะเป็นทางลงไปได้ ฟ้ากำลังสวยนะครับหน้าโน่นเป็นเทือกเขาดอยผ้าห่มปก นี่ตรงนี้เป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะรถผมจอดอยู่ตรงนู้นที่ผมบอก แล้วก็ถ้าใครจะมากางเต็นท์นี่จุดกางเต็นท์ตรงนี้แล้วก็มาห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ร้อนนะครับอากาศร้อนผมว่าร้อนนะ อุณหภูมิในนาฬิกาผมบอกไว้ประมาณ23องศา แต่
อ๋อเนี่ยหน้าเหมือนเดิมนะ เก๊กรอดีๆ เออ นั่งเลย มา
และตรงนี้เป็นสุขานะครับสำหรับบริการประชาชน ที่มากางเต็นท์ หรือค้างคืนหรือผู้สัญจรไปมา ที่กิ่วฮุงนะครับฐานกิ่วฮุง เดี๋ยวผมจะมาดูโอ้มีก๊อกน้ำนะครับน้ำไหลเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อน น้ำไม่ไหลนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูก่อน มีห้องน้ำหนึ่งห้อง เขาใส่กุญแจไว้นะครับหนึ่งห้อง นี่เป็นห้องอาบน้ำ โอ้เข้าท่าอยู่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นะครับ ตรงนี้เป็นชักโครกหนึ่งห้อง สรุปแล้วมีที่เขาเปิดให้ใช้บริการมี ห้องน้ำนะฮะหนึ่งห้อง แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำสำหรับตรงนี้น่าจะกันไว้เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ ตรงนี้ก็เป็นโถปัสสาวะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่น้ำไม่ไหลแต่เขาเปิดน้ำเต็มไว้นะ อุ้ยยุงออกจาก หันหน้าออกจากห้องน้ำไปทางลานกางเต็นท์ตรงโน้นเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ นี่ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับผู้ที่จะมา กางเต็นท์หรือว่ามาจอดรถนอนนะครับสำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาจะมาแวะกางเต็นท์หรือว่ามาจอดรถนอนรถบ้านรถอะไรก็แล้วแต่ <laughs> ตามท่านสะดวกเหมือนผมนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็สายแล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บข้าวเก็บของ แล้วนะครับเดี๋ยวตามไปตรงโน้น เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการค้างคืนจอดรถนอนที่ฐานกิ่วฮุง กว่าผมจะทำภารกิจกว่าจะทำอะไรเสร็จ นี่ฐานกิ่วฮุงนะครับเดี๋ยวให้ดู ใครจะมานอนก็ บอก เจ้าของที่เขาได้นะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตกลับบ้านเลยภูชี่กับปาล์มก็อยู่ข้างหลังไหนดูซิ ฮัลโหลฮัลโหล ผมขออนุญาตเดินทางกลับเลยอาจจะไปแวะที่อื่นอีกสักนิดนึงนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่กับป๋าต่ายรถบ้านใน EP ต่อไป จะพยายามนะครับจะพยายามออกมาถ้าผมไม่มีภารกิจนะครับ ช่วงนี้ก็ภารกิจหนาแน่นเหลือเกินแล้วเอาไว้พบกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับจากป๋าต่ายรถบ้านแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ